สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวคันนี้ค่ะ เป็น EVEREST Sport นะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลค่ะ เติมน้ำมันดีเซลนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะ สี่ร้อยยี่สิบ แรงบิดนะคะ คุณลูกค้าวันนี้แหม่มแต่งอะไรบ้างตามแหม่มมาชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะเริ่มที่ตัวกระจังหน้านะคะของตัว EVEREST Sport นะคะแหม่มเปลี่ยนให้เป็นสีดำนะคะ เป็นกระจังหน้ามัดแรงนะคะ มัดแตงของเราก็จะเป็นสีเงินนะคะ รุ่นนี้นะคะ ใส่ไฟมาให้สามดวงสวยงามนะคะ ด้านบนเป็นอักษรอะคริลิกคำว่า เอเวอเรสต์นะคะ ติดมาให้กับตัวฝากระโปรงรถค่ะ ส่วนด้านหลังเอด้าน หน้าของเรานะคะ จะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะ เป็นชุดแต่งvictor ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุดแต่งvictor สวยงามนะคะ มาด้วยไฟนะคะ ตัวนี้ อ่า ส่วนด้านข้างของเรานะคะแหม่มใส่เป็นไฟมัดแตงให้นะคะ ไฟมัดแตงตรงนี้นะคะ ตรงโคมไฟลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นสีขาวสีแดงหรือสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมครีบฉลามสามครีบนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะผมแหม่มเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ ตัวนี้ในรุ่น EVEREST Sport นะคะแม็กจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ อ่าเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมนะคะแหม่มไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะคันนี้ค่ะ ส่วน ด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วแบบเรียบนะคะ ซึ่งติดมาในชุดแต่งของvictor นะคะ คุณลูกค้าก็จะดูสวยงามดูสปอร์ต อ่าเข้ากับตัวรถมากนะคะ ส่วนตรง อ่าเบ้ามือจับนะคะแหม่มใส่เป็นสีดำด้านให้นะคะ เป็นสีดำล้วนนะคะ ซึ่งปกติลูกค้าสามารถใส่เป็นตัวสีแดงตัดก็ได้นะคะ ส่วนด้านบนค่ะแหม่มติดกันสาดให้นะคะ ซึ่งขนาดฟิล์มนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกเป็น ฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ยี่ห้อไหนนะคะ ทางแหม่มก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ด้านบนค่ะแหม่มติดเป็นตัว wrap สติกเกอร์กราฟิกเป็นสีดำด้านให้นะคะ ก็จะดูสวยงามนะคะ เป็น wrap หลังคาให้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็เวลาเบรกนะคะ มันก็จะขึ้นไฟตรงนี้ให้นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะแปะคลิปให้ดูเนาะ ส่วน ตรงนี้ค่ะแหม่มก็ทำไฟให้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เวลาวิ่งก็จะมีหรือเวลาเบรกหรือเปิดไฟมันก็จะมีไฟวิ่งให้ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ในตัวชุดแต่งให้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นตัวสเกิร์ตหลังของชุดแต่งvictorนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีปลายท่อมาให้นะคะ เป็นท่อจริงหนึ่งดอกเอ่อท่อเอยท่อนะคะมีอ่าหนึ่งอันนะคะ อีกสามอันนะคะ เป็นใส่ท่อหลอกนะคะ เพื่อชุดแต่งจะได้ดูสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวตัดชุดแต่งก็จะเป็นสีขาวตัดดำเงานะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะดูสปอร์ตดูเท่ดูหรูหราอีกแบบหนึ่งนะคะ มาดูภายในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ภายในของแหม่มนะคะก็จะเป็นอ่า นี่นะคะมีเบาะหนังให้นะคะ คุณลูกค้าที่มาจากสเปคโรงงานนะคะ ตัวภายในมีหน้าจอมีพวงมาลัยมีลูกเล่นต่างๆให้นะคะ ในวันที่ลูกค้ารับรถนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำการใช้รถให้ดูนะคะ ว่าสเปคตัวรถของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าตัวนี้มีระบบ ความปลอดภัยระบบการใช้งานยังไงนะคะ ในรุ่นของตัว เอเวอเรสต์ ของเรานะคะ มีทั้งระบบความปลอดภัย ระบบการลื่นไถลมีแม้กระทั่ง ระบบ ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะคะ ในรุ่นนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแหม่มขอฝากแคมเปญดีๆนะคะสำหรับแคมเปญราชการ หรือว่าลูกค้าต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแหม่มก็จัดให้ได้นะคะ สนใจแบบไหนทักหาแหม่มตามเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ที่แหม่มให้ไว้ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าติดต่อหาแหม่มทางเพจ Facebook ที่แหม่มติดไว้ให้ด้านบนนะคะ ชื่อเพจแหม่มเองนะคะ หรือโทรหาแหม่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเบอร์ที่แหม่มให้ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ